ร้านมันไม่มีที่อยู่
อีป้ามพี่มาตรงนี้พี่มายืนข้างบน
ปามายืนตรงนี้ ปามายืนตรงนี้
วันนี้เยอะเฉยเนาะ
เก็บให้ด้วย วันนี้ไม่มีสาย พี่มาทางนี้เลย มาทางนี้
ไปเนี่ย
มาทางนี้แอบถ่ายให้หนูเยอะๆนะ
แต่ไม่มีหรอ
พี่เถอะไปดิ ถ่ายให้หนูเยอะๆนะ นี่ไอ้สี่
ไหล
เอ๊
แอบถ่ายรูปกล้องก็เห็นแก
มา
เคยเห็นเราทำปะ
พี่ดาววันนั้นเจอพี่แทนด้วย
ที่ไหนคะ
เจอหน้าตึกแกรมมี่เลย
อ๋อ
ซื้อชาร้านป้า
เป็นไงเป็นไง
แอบใส่แว่นเบา
เฮ้ยยังไม่ถึงเธอ ไอหวานเปิดแฟลชให้พี่หน่อยนะ หวาน
แล้วเมื่อกี้ใครกด
โทรศัพท์ช้ากว่าเราแล้วอะ
กดกล้องผิดนะ
เคพี่นุ้ยไปดิ
จ้าได้เอาไปส่งใช่ไหม ของใครเอาไปก่อนเลย
พี่นุ้ย
เปิดแฟลชให้พี่หน่อยนะ
จ้า นี
ไปแล้ว
่ ใครอ่ะชื่ออะไรอ่ะ
เปิดแฟลชได้ปะ พี่อะ ได้ปะ
แก้วเหรอคะ เอาเดี๋ยวเดี๋ยว อ่ะ เขียนชื่อให้ด้วยนะ
แต่เราใช่ปะ
อุ้ยเดี๋ยว น้องเขียนแล้วนะ แต่ว่ามันเป็นหมึกแบบนี้จ้ะมันก็เลยแบบ
ไม่เห็น
เออ
เดี๋ยวหนูไปเป่า เออเดี๋ยวพาไปเดี๋ยวพาไป
อ่ะถือไว้ก่อนแต่ว่าถ้าเผื่อว่ามันไม่ชัดเดี๋ยวค่อยมาซ้ำ
เมีย
อะไรอ่ะให้ ใครโทรมา
ไอ้บิวอย่าลืมเปิดแฟลชให้พี่นะ
หนึ่ง
ฮัลโหลค่ะ
รัวรัวอยู่ในนี้แล้ว
เออ
ประมาณ
เออเออ
10 รูปได้มั้ง
เออเออเดี๋ยวกูโทรกลับออฟ กูถ่ายรูปอยู่
สอง
แม่ใคร
อ่าอีกรูปหนึ่งหนึ่ง
บิว
จ้า
เปิดไงอ่ะ
บิว
เปิดไงอ่ะ
หนมหนม
พี่แหม่มไปดิ
มา
พี่แหม่ม
เปิดไงอ่ะ
ให้เขาก่อน
อะไรตัว
ออนแล้วเนี่ยไม่เห็นมีเลย
ค่ะขอบคุณค่ะ thank you
พี่แหม่ม
ขอลุกก่อน
มินอะ เอาให้มินมานี่ดิ พี่อย่าซูมดิ
กินทั้งกล่อง
ว่าแกกดมาอย่างเงี้ยให้ฉัน
อ่ะ
พี่แหม่มเอ้ยพี่แอบถ่ายให้ด้วยดิ
ขอรูปเปิดแฟลชรอบนึง
มา
วันนี้อย่ามีใครเมากองนะคะ
ไอ้ยะ
ไอ้ยะ
มาเร็วๆเร็ว
แหม่ม
ไอ้ยะ
ให้น้องบ้าง
ไม่
เออ
เมา
มา
พี่แพนสวัสดีค่ะ
ไฟไปแล้ว
หนึ่งสอง
ไม่เมากอง
พี่แอบถ่ายให้พี่แหม่มเพื่อนพี่นะ
รู้แล้ว
บิวบิวโอ้โห
ในกล้องพี่ไก่อ่ะ
นี่เอาไปอ่ะ ถ่ายแบบไม่เห็นทุกคนเวลา
เออ
อ่า
ถ่าย พี่กดไปไกลๆแล้วโอ้ยเข้าใจปะอย่าดัน
อ่ะ
ทำไม
คือต้องอุ้มแล้วใช่ไหม
อันนี้ด้วย
ไปเร็ว
ได้แล้วเหรอ ใช่มาแกนอาการเนี้ย
แต่ถ่ายหนูจะเอากล้องนี้นะเต็มตัวนะ
มาไกลมาก โอเค
อุ้ย เป็นอะไรอ่ะ ปวดขี้มั้ง
ไหวเปล่า ไม่กองนะไม่กองนะ
ไม่ก่อน
เฮ้ยขอกูก่อนได้ปะ
มามา
หุยแบบละมุด
ขอเดิน
ว้าย
ว้ายกล้องนี้เลยกล้องนี้เลยเนี่ย เดินหน่อยเนี่ย
ฮะ
จำหนูได้บ้างได้เนี่ยใส่ผ้าคาด
พี่แหม่มมากล้องพี่แหม่มก็ได้นะ
คนที่เมากองไม่ใช่คนที่เมากองวันนั้นไม่มา
ผมเนี่ย จำหนูไม่ได้ไม่มาไม่มาน่ะ
เออ
เออไม่ต้องพูดไปดิ พี่จำหนูไม่ได้
เฮ้ยดูมันด้วยนะหนึ่งสอง
มินตาไปตั้งในร้านปะ ไป
พี่ดาสวยอ่ะ
เขาจะพาไปเออไปเถอะไปเขาไป
เออ ฉันว่า